วันนี้เราจะพามาดูรังไหนดีรังนี้เลยแล้วกันนะฮะ ตารานป่าหัวแดงนะฮะกำลัง ไซน้ำหวานกันอยู่เลยเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปชัดตัวเขาใหญ่มากใหญ่ประมาณเหรียญสิบ ใหญ่กว่าปะน่าจะใหญ่อยู่อะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการกินของเขาเป็นยังไงเขาหัวแดงจริง ตอนแรกผมจะกล้องขยายไม่ต้องเอ้าแล้วเดี๋ยวนะ น้ำหวานหมดเลย เดี๋ยว เพิ่งให้กินเมื่อตะกี้เนี่ยนะหมดเลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่หยอดใหม่ เอาวะเอาอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ กินกันไป มารุมกินกันเร็ว จริงๆผมมันจะใช้กล้องขยายแต่คงไม่ต้องกล้องขยายแล้วแหละเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ พอเขาใหญ่คราวนี้ มันก็เลยไม่ไม่เป็นอุปสรรคในการถ่ายเท่าไหร่จริงๆต้องซูมนะ เนี่ยเขาหัวแดงขนาดนี้เลย รุมกินน้ำหวานกันอยู่ เอาจริงผมก็กลัวมันหลุดนะแต่ผมทากันกันกันลื่นให้เขาไว้แล้วแหละคือเขาเรียกว่าแอลกอฮอล์ผสมกับแป้ง ก็จะช่วยในการ ไอ้นี้ได้เหมือนกัน นี่ โอ้ตัวใหญ่มากวันนี้ คราวนี้เรามาดูที่ตัวรังของเขาบ้างนะฮะตัวรังของเขาออกแบบเป็นแบบอิฐมวลเบานะแล้วก็ มีพื้นที่ให้เขาสำหรับ เป็นที่มืดก็คือเราติดแผ่นสีแดงไว้เดี๋ยวเราลอง มาเปิดแผ่นสีแดงกันว่าเป็นไงแต่พอดีว่าผมยังไม่ยึดกาวก็เลยแบบแกะยากหน่อยเดี๋ยวขอ stop วิดีโอก่อนน้องก็ panic กันนะ panic กันมากเลยเพราะว่า กลัวอยู่สำหรับการ ย้ายจากหลอด <coughs> เข้ารังใหญ่นะเดี๋ยวผมลองเปิดแผ่นสีแดงให้ดู อันนี้ก็คือเป็นบริเวณในรังของเขาก็เริ่มเอาไข่ย้ายเข้ามาละ ตัวเขาใหญ่นะ ขนาดมดงานของเขายังตัวใหญ่เลย แล้วก็ออกมาด้านนี้ได้ก็เป็น outward ปุ๊บทะลุออกมา เป็น outward อย่างนี้ปุ๊บเหมือนเดิมก็กินน้ำหวานแต่ที่กินกันหมดเร็วมาก ก็คงให้เขาพักผ่อนประมาณนี้ครับวันนี้คลิปของตะลานป่าหัวแดงนะฮะเรามาดูกันว่ากินน้ำหวานเป็นประมาณไหนแล้วก็ไว้จะให้เขาลองกินหนอนนกดูบ้างว่าจะเป็นไงแต่มดพันธุ์นี้ไม่ได้เป็นสายล่าครับ คงเป็นสายน้ำหวานสายแบบธรรมชาติกินของที่ค่อนข้างจะไม่ต้องล่าเองก็คือของที่ตายแล้วนั่นเองนะ ประมาณนี้เป้งๆไว้จะมารีวิวตัวไหนอีกจะ เจาะเข้าไปให้ดูนะฮะวันนี้ขอเป็นตะลานป่าหัวแดงแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย ลุย <laughs>